คราวนี้ไปเม็กซิกันเนี่ยนะครับในส่วนของ เมนูตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นแป้ง Taco นะครับเมนูนี้ชื่อยาวนิดนึงนะครับ Taco Guacamole นะครับแล้วก็ฮาบาเนโร chili นะครับก็คือจะเป็น ตัวพริกฮาบาเนโรนะครับพริกฮาบาเนโรเราเรียกว่าฮาบาเนโร chili นะครับแล้วก็ Guacamole ก็คือจะเป็นเหมือนกับซาลซ่าเนี่ยนะฮะแต่เราจะใส่ในส่วนของอะโวคาโดนะฮะสับเข้าไปนะครับง่ายๆนะครับงั้นเราปรุงประกอบในส่วนตัวของเนื้อสัตว์ก่อนนะครับก็จะมี ง่ายสุดเลยนะครับเราก็ไปซื้อมานะครับที่มันเป็น original Taco ตัวนี้จะเป็นผงนะครับแล้วก็มีแค่ตัวผงตัวนี้มีเนยแล้วก็มีเนื้อหมูสับนะครับแล้วก็จะมีส่วนปรุงรสอีกนิดนึงก็คือจะเป็นเกลือและพริกไทยเล็กน้อยนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมนะครับจากทาบาสโกสักเล็กน้อยนะครับง่ายๆนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเราเปิดไฟอ่อนนะครับ นะครับแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของเนยเข้าไปได้เลยนะครับพอเนยเริ่มละลายนะครับเราก็จะใส่ส่วนของหมูสับลงไปผัดนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่เนื้อหมูสับเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ปรุงง่ายนะครับไม่ยากตัวนี้จะเป็นอาหารทานเล่นนะครับอ่าแล้วก็มีความหอมกรุ่นของเขาเลยนะครับ เปิดไฟกลางนะครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะพอเนื้อหมูเสร็จเนื้อหมูสุกนะฮะไปครึ่งทางนะครับให้เราใส่ตัวผงของตัว Taco ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ผมจะปรุงเขาตอนนี้เนื่องจากว่าผมต้องการให้ตัวกลิ่นและรสชาติเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเนื้อสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็ เกลือพริกไทยนะครับ ให้เขามีรสชาติที่จัดจ้านขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ตัวทาบาสโกลงไปนะครับแล้วก็กระเฉาะลงไป ผัดให้เขาค่อนข้างแห้งนิดนึงนะฮะทำไมต้องทำให้แห้งเนื่องจากว่าตัวแป้ง Taco นะเขาจะมีความกรอบนะฮะดังนั้นตัวนี้จะต้องแห้งด้วยนะครับ อ่างั้นแค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำตัว Guacamole กันนะครับ คราวนี้เราจะมาทำตัว Guacamole กันก็คือเหมือนกับซาลซ่านี่เองนะครับงั้นเวลาเราทำเนี่ยนะฮะก็ให้เราใส่ในส่วนของตัวหอมใหญ่ลงไปนะครับก็หอมแดงนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับที่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พระเอกของเราก็คือตัวพริกนะครับฮาบาเนโร่นะครับแล้วก็ตัวผักชีสับนะครับนะครับเราก็จะเอาตัวของอะโวคาโดนั้นนะครับที่สุกแล้วนะครับเอาเม็ดออกแล้วก็ฝานแบบนี้ ยาวๆมาอย่างนี้นะฮะ ถ้าไม่มีตัว Taco นะครับเราก็สามารถใช้ตัว นาโชได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเอานี้ผสมกันก่อน นะฮะผสมกันอย่างนี้ บีบีบีเข้าไปอย่างนี้นะครับ โรยเกลือไปนิดนึงเพื่อให้เขามีรสชาติเค็มสักหน่อยนึงแล้วก็จะเติมในส่วนของน้ำมะนาวนะครับ อารมณ์เหมือนยำดีๆนี่เองนะครับแล้วก็บี้ในส่วนตัวของอะโวคาโดสักนิดนึงนะครับให้เขาเข้ากันได้ดีนะครับ รสชาติของกัวคาโมเล่ตัวนี้นะครับก็จะออกในส่วนของความเผ็ดร้อนเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวมีความมันแล้วก็มีความหอมของตัวผักต่างๆที่เราใส่เข้าไปในนี้นะครับคราวนี้เรามาประกอบร่างกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ Taco ตัวนี้นะครับเราก็เอาตัวผักกาดแก้วนะครับที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปตรงก้นๆนะครับคราวนี้เราก็ใส่ตัว นี้เข้าไปได้เลย Guacamole นะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับก็คือเป็นเนื้อสัตว์ แล้วก็สำคัญก็คือตัวชีสนะครับ โรยเข้าไปหน่อยนึง ครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนู Taco นะครับ Guacamole ฮาบาเนโรชิลีนะครับส่วนตัวพริกของเขาเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดผ่านความร้อนแล้วก็ถ้าเกิดพริกได้รับการสับตัวของเม็ดแล้วเนี่ยก็จะมีความเผ็ดร้อนนะครับแล้วก็มีความหอมนะครับแต่ไม่ได้หอมแบบเผ็ดโดดเลยนะครับเหมือนพริกบ้านเรานะครับก็จะมีความค่อยๆเผ็ดมาเรื่อยๆแล้วก็มีความหอมช้อนท้ายนะครับสำหรับตัวนี้ที่เราทำเราไม่ได้ผ่านความร้อนจะเป็นพริกสดแต่เราสับนะครับดังนั้นมันก็มีความเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีความหอมพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับกับเมนูนี้ทำทานที่บ้านได้นะครับกับเชฟพอลครับ